สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันในการทบทวนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบเนื้อหาที่คุณครูทบทวนก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดในเล่มเลยนะคะ อันไหนที่คุณครูย้ำ เนี่ยที่คุณครูมาทบทวนก็คือสิ่งที่ครูจะออกข้อสอบให้เด็กๆพยายามจำแล้วก็เปิดฟังหลายๆรอบนะคะ เด็กๆดูเลยต่อจากเมื่อวานนะคะ EP 1 เมื่อวานเราเรียนกันไปหลายเรื่องแล้วเนาะ เหลืออีกนิดเดียวแล้วถึงจะจบเล่มนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ การติดต่อสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้าง การติดต่อสื่อสารนะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือทางเทคโนโลยีนะคะ เด็กๆเป็นสิ่งที่ไฮเทคมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยการอาศัยสัญญาณต่างๆเชื่อมโยงกันและทำให้เราติดต่อสื่อสารถึงกันได้นะคะ มาดูเลยการติดต่อสื่อสารมีอะไรบ้างดูรูปนี้เด็กๆคิดว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปอะไรคะ โทรทัศน์หรือว่าทีวีใช่ไหมคะ สามารถติดต่อสื่อสารโดยการเรารับฟังข่าวสารต่างๆจาก โทรทัศน์ที่เขา ปล่อยข่าวแหล่งข่าวต่างๆจากทั่วประเทศจากทั่วโลกมาให้เราทำให้เราสามารถรับรู้เรื่องราวหรือข่าวต่างๆในชีวิตประจำวันในแต่ละวันได้นะคะ โทรทัศน์เนี่ยจะมีทั้งภาพแล้วก็มีเสียงนะคะ ต่อไปมาดูรูปนี้ รูปที่โบขีดรูปที่2นะคะ รูปเนี้ย อันนี้คือรูปที่1เนาะ รูปที่2ก็จะเป็นรูป เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย รูปวิทยุนะคะอันเนี้ย อันนี้เด็กๆน่าจะไม่เคยเห็น น่าจะไม่รู้จักแต่คุณครูโบขอเน้นย้ำไว้สักหน่อยนึงเนาะ วิทยุเนี่ยเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่มีแต่เสียงไม่มีรูปนะคะเด็กๆเราจะรับฟังข่าวสารข้อมูลเหล่านี้ หรือว่าเพลงต่างๆอะไรต่างๆจากวิทยุ แต่ฟังได้แต่เสียงไม่มีรูป ย้ำนะคะ ฟังได้แต่เสียงไม่มีรูปก็คือวิทยุนั่นเองนะคะ ส่วนรูปที่3ก็คือรูปนี้นะคะ รูปนี้เด็กๆจะคุ้นชิน บางบ้านก็จะมี บางที่ทำงานของผู้ปกครองก็จะมีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบมือถือพกพาติดต่อส่วนตัว แต่ว่ามือถือแบบนี้เราเรียกว่ามือโทรศัพท์บ้านนะคะ โทรศัพท์บ้านนี้ใช้ติดต่อสื่อสารหากเราอยู่ที่ นครจะโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่หัวไซ เราก็สามารถกดโทรศัพท์เบอร์คุณพ่อคุณแม่แล้วก็โทรไปคุยกันได้เลยในเวลาที่เร็วมากขึ้นนะคะอันนี้เราสามารถติดต่อได้เร็วมากขึ้นเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนอกจาก จะได้ยินแต่เสียงนะในมือถือเราจะสามารถวิดีโอคอลทางไลน์ทางเฟซสามารถมองเห็นหน้ากันได้ด้วยแล้วนะคะโทรศัพท์นี้แต่โทรศัพท์บ้านยังมองเห็นหน้าไม่ได้หรอกส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ นี่ไงภาพที่4ภาพนี้จะเป็นภาพโทรศัพท์มือถือนะคะเด็กๆโทรศัพท์มือถือเป็น รุ่นพกพานะคะอันนี้ก็เป็นการติดต่อสื่อสาร คือเราสามารถติดต่อกันง่ายมากเลยจะติดต่อกันได้อย่างสะดวกและรวดเร็วที่สุดเลยในการติดต่อสื่อสารนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ก็คือภาพที่5ภาพนี้นะคะเราเรียกว่าคอมพิวเตอร์อันนี้จะเป็น CPU นะคะแล้วก็นี้หน้าจอและแป้นพิมพ์อาจจะมีบางบ้านมีอาจจะครบทุกบ้านอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต iPad อะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นการติดต่อสื่อสารเหมือนกันที่เป็นเครื่องมือทางเทคโนโลยีทำให้เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆมากมายนะคะและนอกจากนี้เด็กๆรู้จักวอไหมคะที่ว่ายามหรือว่ารปภ.เขาใช้วอสื่อสารกันนะคะอันนี้ คุณครูโบไม่ได้นำภาพมาอันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารชนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะ นอกจาก อันนี้แล้วก็ยังมีนะเป็นการติดต่อสื่อสารอีกแบบหนึ่งที่ไม่มีเสียง แต่ให้ข้อมูลข่าวสารเด็กๆพอจะรู้ไหมมีอะไรบ้าง อาจจะเป็นหนังสือพิมพ์หรือว่าอาจจะเป็น จดหมายก็ได้นะคะเนี่ยเด็กๆดูหน้านี้เนาะอันนี้ เขาเขียนติดต่อกันเนี่ยโดยดูรูปนี้เนาะรูป เด็กๆดูรูปนี้นะคะ รูปผู้หญิงคนนี้เขานั่งเขียนอะไรอยู่ใช่ไหม นั่งเขียนใส่กระดาษอยู่ในดินสอแสดงว่าเขากำลังนั่งเขียนจดหมายนะคะอันนี้จดหมายเราจะไม่มีเสียงนะคะแล้วก็จะเป็นการติดต่อสื่อสารที่ใช้เวลานานนานมากเพราะว่าเราต้องส่งไปรษณีย์กว่าไปรษณีย์จะนำไปส่งถึงบ้านเราก็ต้องใช้เวลานะคะการติดต่อสื่อสารแบบนี้เป็นการติดต่อสื่อสารที่ไม่ใช้เสียงนะคะเด็กๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้การติดต่อสื่อสารอันนี้เราเรียกว่า ข่าวสารเราดูข่าวสารได้จากหนังสือพิมพ์อันนี้มีเสียงไหมลูกไม่มีนะคะเราใช้อ่านส่วนจดหมายเราใช้เขียนแล้วค่อยอ่านเอาอันนี้เราใช้อ่านนะคะ ทีนี้เด็กๆดู เด็กๆดูเลยนะคะแล้วดูรูปนี้เป็นรูปโทรศัพท์ โทรศัพท์นี้เป็นการติดต่อสื่อสารที่มีเสียงไหม สวัสดีครับ เวลาโทรศัพท์มาใช่ไหมฮัลโหลสวัสดีค่ะมีเสียงไหมลูกมีเราสามารถพูดคุยกันได้นะคะถ้าอันไหนมีเสียงเนี่ยเดี๋ยวครูโยงไปที่ลำโพงเลยเนาะให้เด็กๆได้รู้กันส่วนหนังสือพิมพ์เนี่ยที่คุณพ่ออ่านนี้มีเสียงไหมคะ ไม่มี แล้วก็การติดต่อสื่อสารแบบพูดคุยกันต่อหน้าแบบนี้ล่ะคะเด็กๆเป็นการติดต่อสื่อสารที่มีเสียงหรือเปล่าเราบอกเล่าข่าวสารเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันโดยการเล่ากันต่อหน้าแบบนี้ก็เป็นการติดต่อสื่อสารอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เป็นการติดต่อสื่อสารที่มีเสียงใช่ไหมคะส่วนจดหมายเป็นการติดต่อสื่อสารที่ไม่มีเสียงและใช้เวลานานนะคะ ตรงนี้ในเรื่องการติดต่อสื่อสารมีหลายประเภท ย้ำนะคะวิทยุเป็นการสื่อสารที่มีแต่เสียงไม่มีภาพสามารถรับฟังข่าวสารได้จากวิทยุส่วนการติดต่อสื่อสารที่ช้าที่สุดคืออะไรคะ จดหมาย ส่วนการติดต่อสื่อสารที่ไม่มีเสียงก็จะมีจดหมายกับหนังสือพิมพ์นะคะต่อไป ทบทวนหน้าต่อไปนะคะ มาดูหน้านี้ควรใช้เครื่องมือสื่อสารชนิดใดเด็กๆฟังนะคะ เด็กๆดูรูปแรกเลยที่ครูโบจะทบทวนนะคะรูปนี้เป็นรูปคอมพิวเตอร์ที่มีทั้ง ภาพแล้วก็ เสียง นะคะสามารถวิดีโอคอลผ่านทางไลน์ก็ได้เห็นหน้ากันได้ด้วยอันนี้โทรศัพท์ก็สามารถติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วมีภาพมีเสียงเห็นหน้ากันได้เหมือนกันส่วนอันนี้วิทยุอันนี้เป็นวิทยุที่ รับข้อมูลข่าวสารอย่างเดียวที่ไม่มีภาพมีแต่เสียงนะคะ คุณครูถามนะคะถ้าน้องบุ้งต้องการพูดคุยกับคุณตาที่อยู่ไกลกันน้องบุ้งจะเลือกเครื่องมือสื่อสารใดสามารถมาพูดคุยกันได้เลยพอนึกถึงปุ๊บ ติดต่อแล้วก็ประสานงานกันได้พูดคุยกันได้เลยติดต่อทางใดคะ 1. คอมพิวเตอร์ 2. โทรศัพท์มือถือ 3. วิทยุอันไหนคะที่ครูโบบอกเมื่อกี้ครูโบอยากจะติดต่อคุณพ่อคุณแม่ที่หัวไซต้องติดต่อกับอะไรคะ โทรศัพท์มือถือนะคะใช้ในการโทรรวดเร็วที่สุดเลยหรือว่าหากเด็กๆไม่สบายคุณครูโบก็จะโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่เป็นการติดต่อรวดเร็วให้คุณพ่อคุณแม่มารับเด็กๆเพื่อพาไปหาหมอนะคะ อีกข้อนึงถ้าน้องฟางต้องการสืบค้นข้อมูล ที่มีทั้งภาพและเสียงน้องฟางจะเลือกใช้เครื่องมือสื่อสารใด เมื่อกี้ครูโบบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยมีเสียงหรือเปล่า ไม่มี มีแต่ภาพแต่ไม่มีเสียงใช่ไหมแต่เขาต้องการภาพและเสียงนะ อันนี้แสดงว่าไม่ใช่มาดูโทรศัพท์ โทรศัพท์บ้านมองเห็นหน้ากันได้หรือเปล่าลูก ไม่ได้นะคะ โทรศัพท์บ้านก็มีแต่เสียงเหมือนกัน แล้วไม่มีภาพ เอาไหมอันนี้ ไม่เอา เพราะว่าเขาต้องการที่มีแต่ภาพและเสียงนะคะ หาข้อมูลด้วย ก็ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการ หาข้อมูลที่มีทั้งภาพและเสียงนะคะ ย้ำนะคะ จำตรงนี้นิดนึงเนาะ เด็กๆเนาะ ต่อไป คราวนี้เด็กๆ ร่างกายของเราเนี่ยจะมีประสาทสัมผัสอยู่นะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง5 หรือว่าจะมีผิวหนังที่เราสามารถ จับต้องส่วนต่างๆได้ อย่างเช่นมือ เมื่อเราสัมผัสเราก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้นุ่ม หรือว่าสิ่งเหล่านี้แข็ง หรือว่าสิ่งเหล่านี้ เหนียว หรือว่าสิ่งเหล่านี้ร้อนหรือเย็นเป็นต้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราใช้โดยการสัมผัสทีนี้คุณครูโบถามไอศครีมนี้เป็นเราเด็กๆสามารถสัมผัสได้ไหม ถ้าคุณครูโบถามนะ ไอศครีมมันร้อนหรือว่ามันเย็นคะเด็กๆ ไอศครีมเนี่ยร้อนหรือเย็น ไอศครีมเย็น เราสัมผัสด้วยมือเปล่าได้ไหม ได้ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ เพราะว่าให้ความเย็นแก่เราแล้วมาดูต่อไป อันนี้น้ำแข็ง น้ำแข็งสัมผัสได้ไหมลูก ก็ได้เหมือนกัน คล้ายๆกับไอศครีม น้ำแข็งก็ให้ความเย็น น้ำแข็งหากใส่น้ำ ปล่อยละลายไปเรื่อยๆ ก็จะละลายทั้งหมดกลายเป็นน้ำใสๆนะคะ น้ำแข็งเนี่ยจากเป็นก้อนสามารถละลายกลายเป็นน้ำใสๆได้นะคะ นี่ผิวสัมผัสได้ใช้มือจับและแตะต้องได้นะคะมาดูต่อไป รูปนี้เป็นรูปข้าวต้มโจ๊กที่ ร้อนๆ สิ่งที่ร้อน เวลาเราจับเรารู้สึกเป็นยังไงคะ ไม่สบายมือใช่ไหม เจ็บปวดทรมานร้อนใช่ไหมลูก แล้วเราสัมผัสได้ไหม ไม่ควรสัมผัสนะคะ ให้เย็นก่อนเราก็ค่อยสัมผัส อันนี้ก็เป็นต้มจืดร้อนๆเหมือนกัน อันนี้ เขาให้โยงภาพจากสิ่ง สมมุติว่าเขาให้ลากเส้นโยงภาพสิ่งที่ร้อนเนี่ยไปหามือสีแดง อันไหนร้อนโยงไปหามือสีแดงเลย เมื่อกี้ครูบัวอธิบายแล้วใช่ไหมคะ อันไหนเย็นโยงไปหาภาพมือสีน้ำเงินนะคะ การสัมผัสร้อนเย็น ได้อยู่นะ เด็กๆสามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งนี้สัมผัสได้หรือว่าสิ่งนี้สัมผัสไม่ได้นะคะ อันนี้ย้ำอีกเรื่องนึงเนาะ ต่อไป ต่อไป อันนี้เด็กเด็กบางคนก็ทดลองกันแล้วนะคะ เกี่ยวกับการผสมสี แต่ครูโบจะย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษหน่อยนะคะ อยากจะให้เด็กๆจำ3อย่างนี้ก็คือแม่สี แม่สีเด็กๆรู้ไหม แม่สีมีทั้งหมดกี่สีคะ บางคนยังอาจจะไม่รู้ แม่สีมีทั้งหมด 3 สีนะคะ color แปลว่าสี color สีนะคะมีสีอะไรบ้างดูสีที่1สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow yellow สีเหลืองนะคะน้ำเงิน blue blue สีน้ำเงินหรือสีฟ้าและสีแดง red red สีแดงนะคะแม่สีมี3สีจำนะคะ อันนี้ครูโบย้ำเป็นพิเศษเลยที่เด็กๆต้องจำก็คือแม่สีมี3สีมีสีใดบ้าง เหลืองน้ำเงินแดงนะคะ3สีนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้อง จำให้ได้เลยนะคะ แม่สีมี3สีคือเหลืองน้ำเงินแดง ถ้าสมมุติว่ามีสีม่วง น้ำเงินแดงเป็นแม่สีไหม ไม่ใช่นะคะ ต้องเหลืองน้ำเงินและแดงเท่านั้นถึงจะเป็นแม่สีนะคะ เราเรียกว่าแม่สีแม่สีเมื่อมาผสมกัน มันก็จะได้เป็นสีต่างๆเด็กๆดูเลยว่าสีไหนผสมกันแล้วได้สีอะไรบ้าง เด็กๆคาดคะเนแล้วก็เคยผสมกันแล้ว คุณครูโบจำได้นะคะดูเลย สีน้ำเงิน ดูสีแรกนะคะ สีแรก สีน้ำเงินผสม อุ๊ย ขอโทษค่ะ มันใหญ่เกินไปสีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง ก็จะได้เป็นสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะ นี่คือการผสมสีกัน ทำให้เกิดสีอื่นขึ้นมานะคะ หรือว่าถ้าหากอยากได้สีอื่น ก็ลองเอาสีเหลืองมาผสมกับสีแดง เด็กๆคิดว่าได้สีอะไรคะ ได้สีส้มนะคะ จะได้สีส้มตรงนี้นะคะ น้ำเงินแดงกับเหลืองผสมกันได้สีส้ม ส่วนถ้าหากสีแดงผสมกับ สีน้ำเงินเลยจะได้สีอะไรคะ สี ม่วง เรามารู้จัก คำศัพท์สีกันหน่อยมั้งนะอ่ะสีน้ำเงินคือ blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะอ่ะสีเหลือง yellow สีเหลือง ส่วนสีเขียวก็คือ green green สีเขียวนะคะ สีแดงก็คือ red red สีแดง สีส้ม orange orange ส้มนะคะจำให้ดีเนาะสีส้ม orange ส้ม ถ้าผลส้มก็ orange เหมือนกันจำง่ายมากเลยตรงนี้นะคะ สีม่วงล่ะ purple purple อ่ะแล้วเด็กๆ พอจะรู้ไหมมีผลไม้อะไรสีม่วงบ้าง มีผลไม้อะไรคะ มีอะไรเอ่ย มังคุดสีม่วงไหม องุ่นสีม่วงไหม โอ้ มันจะมีผลไม้ที่มีสีม่วงด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้เราเรียกว่าการผสมสีย้ำอีกนิดนึง ย้ำอีกนิดนึง แม่สีมีทั้งหมดกี่สีคะเด็กๆ ตอบดังๆเลย แม่สีมีทั้งหมด 3 สีก็คือ แดง เหลือง น้ำเงินนั่นเองนะคะ ย้ำตรงนี้นะคะอ่ะต่อไป เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจมและ ลอย นะคะ โดยคุณครูโบเนี่ยให้เด็กๆได้ทดลองกันไปแล้ว โดยเอานำขวดน้ำที่ปิดฝาไว้ ขวดน้ำพลาสติกเปล่าปิดฝาไว้แล้วนำไปลอยในอ่างใช่ไหม แล้วขวดน้ำมันเป็นยังไงคะ มันลอยใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีอากาศเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ ส่วนให้ อีกแบบหนึ่งก็คือให้เด็กๆเปิดฝาน้ำแล้วก็เอาขวดตะแคงข้างไว้นิดนึงแล้วใส่ลงไปในอ่าง ปรากฏว่า เป็นยังไงคะ มีน้ำไหลลงเข้าไปในขวดแล้วทำให้ขวดนั้นเริ่ม จมลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือน้ำจะเข้าไปแทนที่ในอากาศนะคะ คือการจมและการลอยเด็กๆทดลองไปแล้ว แต่ครูโบจะสอบถามหน่อยเด็กๆพอจะรู้หรือเปล่าคะว่าอะไรบ้างที่จมและอะไรบ้างที่สามารถลอยได้มาดูซิ รูปแรกรูปที่ครูโบขีดอันนี้ รูปที่ครูโบขีดอันนี้รูปแรกเป็นรูปดินสอ ดินสอที่ทำกับไม้ เด็กๆคิดว่าจมหรือลอยคะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูโบ จะสอนในสิ่งที่จมนะคะ เพราะว่าเขาให้กากบาททับสิ่งของที่จม แต่เด็กๆก็ต้องจำด้วยนะว่าสิ่งไหนที่ลอยนะ สิ่งกากบาททับสิ่งของที่จมน้ำเมื่อนำไปลอยน้ำดินสอทำมาจากไม้ เหมือนกิ่งไม้ตกลงไปในน้ำ กิ่งไม้ลอยหรือจมคะ กิ่งไม้ก็จะลอยนะคะ กิ่งไม้ไม่จมนะเด็กๆ แสดงว่าดินสอนี้จมหรือลอย ลอยนะคะ ดินสอจะ ลอยนะคะ แล้วมาดูอันนี้เป็น คลิป อันนี้เราเรียกว่า เอ้ยไม่ขอโทษค่ะ คือเข็มหมุด คืออะไรนะ เข็มกลัด ไม่ใช่เข็มหมุด คือเข็มกลัดที่ใช้กลัดเสื้อผ้านะคะ เข็มกลัดอันนี้มันมีลักษณะเป็นเหล็กหรือว่าโลหะอลูมิเนียมใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเวลาเราลงไปเราเอาลงไปทดลองในน้ำ เข็มนี้มันมีลักษณะที่หนัก มีน้ำหนักนะคะ จะทำให้จมลงได้นะคะ อันไหนจมให้กากบาทนะคะ อย่างเช่นเข็มหมุด แต่ครูโบไม่กาดีกว่า ครูโบวงกลมไว้ให้ดูเนาะ เผื่อที่เด็กจะได้จำได้ได้ทบทวน เข็มหมุดเนี่ยจมน้ำนะคะ แล้วมาดูดอกไม้ เด็กๆดูเลย เด็กๆดอกไม้ จมหรือลอย ดอกไม้ก็เป็นพืชนะคะ เมื่อลงไปในน้ำ มันก็จะลอยเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ดอกไม้ก็ลอย อันนี้จมนะคะ ต่อไปมาดูมีด มีดนี้เป็นเหล็กเลย เหล็กโลหะ เมื่อกี้ครูโบบอกว่าสิ่งที่เป็นเหล็กโลหะอลูมิเนียมต่างๆอะไรพวกนี้หรือว่าแม่เหล็กอะไรเนี่ย ที่หนักๆจะทำให้เป็นยังไงคะ จมลงไปในน้ำใช่ไหมคะ แสดงว่ามีดนี้จมไหมคะ มีดก็จมด้วยนะคะ ต่อไปอันนี้ไม่รู้เด็กๆรู้จักหรือเปล่า เขาเรียกว่าเครื่องมือช่าง ก็คือไขควงที่ทำมาจากเหล็กเหมือนกันนะ ทำมาจากเหล็กนี้จมหรือลอย จมนะคะ จมเหมือนกัน ต่อไปใบไม้ ใบไม้นะคะเด็กๆ เมื่อหล่นลงไปในน้ำ ใบไม้เป็นพืช แล้วตกลงไป ใบไม้จะไม่จมนะคะ เด็กๆ ใบไม้ก็จะลอย อันนี้คือลอยน้ำได้นะคะ มาดูรูปแหวน รูปแหวนนี้เป็นแหวนที่ใส่เนี่ยจะเป็น บางคนอาจจะใส่ทอง หรือว่าบางคนอาจจะใส่แหวนเงิน แหวนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ทำจากเหล็กโลหะ อลูมิเนียมอะไรแบบนี้ หรือว่าแหวนทอง มันจะมีน้ำหนัก เมื่อใส่ลงไปในน้ำจะทำให้เกิดการจมขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ จม ส่วนนี้คือเหรียญบาท แน่ชัดเลย ไม่เชื่อเอาไปลองตั้งไว้ในขันน้ำดูสิ จะจมหรือลอย เหรียญบาทเป็นเหล็กโลหะแบบนี้ก็จมเหมือนกันนะคะ แล้วตะปูล่ะคะเด็กๆ ตะปูเป็นเหล็กจมหรือลอย เหล็กก็ต้องจม แต่ <coughs> แตงโมผลใหญ่ๆเนี่ย เด็กดูนะแตงโมผลใหญ่ๆเนี่ยเด็กๆคิดว่าเป็น เมื่อใส่ลงไปในน้ำเนี่ยมันจะจมหรือว่ามันจะลอยอ่ะ ให้ทาย เด็กๆคะแตงโมเนี่ยเมื่อเรานำไปแช่น้ำจะทำให้ลอยนะคะ แตงโมจะทำให้ลอยเนาะไม่จมนะเด็กๆแล้วมาดูรูปเก้าอี้ที่ทำจาก ไม้ที่จริงจะลอยใช่ไหมแต่เก้าอี้นี้ตัวมันเป็นยังไงคะ ตัวมันใหญ่เกินแล้วมีน้ำหนักมากนำไปแช่น้ำมันก็จะเกิดการจมขึ้นมาได้นะคะอันนี้คุณครูก็จะทบทวนเกี่ยวกับการจมการลอยเพิ่มเติมหาใบงานเพิ่มเติมมาให้เด็กๆนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนวิทยาศาสตร์ที่ทบทวน EP 1 และ EP 2 ที่จบทั้งเล่มแล้วที่ได้เรียนมานะคะซึ่งครูโบจะออกข้อสอบ ทั้งหมดเลยที่คุณครูทบทวนมาเด็กๆฝึกทบทวนเรื่อยๆนะลูกนะจะทำข้อสอบได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะตั้งใจทำข้อสอบกันเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันที่8ถึงวันที่10เดี๋ยวเราก็สอบกันแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ